บัดนี้ <coughs> วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ห้าสิบหก ที่ข้าพเจ้านาย Wittaya kan ยา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจง จงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ <coughs> บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปัน โนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจตาริบุริสยุคานิอาตาบุริสปุคลา เอสัมภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติรัตนสูตรยานิตาพุทานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตาริเกสเพวภูตาสุมนาภวันตุ ปโทปิสกันจาสุนันตุภาสิตังตตมาหิโพธา นิสาเมธาสเพเมตังกโรธามนุสยาปชายา ทิวาจรัตโตหจารันติเยปริงตตมาหิเนรากตาอัปปมัตตา ยังกิจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวยังรัตนังปณิตัง นะ นะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนาสุวาติโหนตุกยังวิราคังอมตังปณิตังยถายคาสยามณีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันติกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวาติโหนตุยามพุทธาเสโทปริวันนยีสจิง สมาธิมานันตาริกัญญมาหุสมาธินาเต นะสโมนวินชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตุเย ปุคลาอัฏฐสตังปทัตตาจตาริอิตานิยุคานิโหนติเตทกิเนยาสุขาตสาสาวกาอิเตโสทินานิมหาปราอิทัม ปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุทธามนัส ถาธรรมเหนานิกามิโนโคธรรมสาสนามหิเตปฏิปทาอมตังวิไคหารธามุทานิพุติงภูชมานาอิทัมเปสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสเจนะสุวาติโหนตุยทินตะคีโรปัสวิงสิโตสิยาจตุมปีวเทปิอสัมมกุมปิโยตตูปมังสามริสังวทามิโยอริยสัจจนิอเวจาปัสติอิทัมเปสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสเจนะสุวาติโหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปัญเยนะสุทาสิตานิกิจาปีเตโหนติปุสัมปมัตตานเตภวังอาธรรมมาทิยันติอิทัมเปสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวาติโหนตุสหวสะ ทัสนะสามปทายาตยาโสธรรมาชาหิตาภวันติสกายจิจิตติวิจิกิจิตัญชาติรัมปทังวปิ ยันทันเจกเจจตุหปายเยเหยวิปโมโตชาชาพิธานานิอปโภกตุงอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนาสวาเตโหนตุกิญจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกเยนวจายุทธาเจ ตสาวาอภัมโพโสตสะปฏินชัตถายาอภัมปตาติตาปทัสสาวุตา อิทัมปีสังเครัตนังปณิทังเอเตนะสเจนะสุวาเตโหนตุวนาปคุมเทยถาภูเสตังเขขิมหานามาเสปทมาสเมงกิเมตถุปมังธรรมวรังอเทสเยนิพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิ ตังเอเตนะสเจนะสวาเตโหนตุวโรวรัญโยวรโทวราหโรอนุตตโลธามวรังอเทสเยอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิทัง เอเตนะสเจนะสวาเตโหนตุกินังปุรนังนวังนาเทสาภวังวิรัต จิตายาติเคภวาสมิงขีนภิชาอวิโรมิชันทานิพันติทีรายถายามปฏิโปอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนาสวาเตโหนตุยานิตพุทธานิสมากตานิภุมมานิวายานิวันตาลิเคตถาคตังเทวมโนสโพจิตังพุทธังนามัสสามสวาเตโหนตุยา นิทัพพุทธานิสมากตานิภุมมานิวายานิวันตาลิเคตถาคตังเทวมโนสโพจิตังธัมมังนามัสสามสวาเตโหนตุยานิทัพพุทธานิสมากตานิภุมมานิวายานิวันตาลิเคตถาคตังเทวมโนสโพจิตังสังฆังนามัสสามสวาเตโหนตุอตานา ติยปริตบทยอสัมภะโลคาวิเนมุโตสัพพะสัทธาภวาชิโตสัมภะเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสพพิทิโยวิวาชันโตสาภโรโควินาสโตมเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวันทันติอายุวโนสุขังพลัง อาทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสัทธิงภิกขุสเหเสนาตาลโคภควาภิกขุอมันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตังกิจจาภิกขเวสัพพังอทิตาจักโขภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักโขวิญญาณังอทิตังจักโขสัมผัสโสอทิโตยามปิทังจักโขสัมผัสสปัจจยะอุปชติเวทายตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขามทุกขังวาตามปิอทิตังเกนะอทิตัง อทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิตุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวัฏามิโสตังอทิตาสทาอทิตา โสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยามปิทังโสตสัมผัสสปัจจยะอุปชติ เวทยิตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขามทุกขังวาตามปิอทิตังแกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาชา อาทิตังอชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอทิตันเทวทาเมคานัง อทิตังคันธาอทิตาคานวิญญาณังอทิตังคานสัมผัสโสอทิโตยามไปทางการสัมผัส สปัจจยาปัจจติเวทยิตังทุขังวาทุขังวาทุขามาทุขังวาตามปิอติตังเกนะอติตังอติตังลาคะกินาโทสกินา โทหกินาอติตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิเวรเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอติตันเทวทามิ ชิวหาติทาสาอติตาชิวหาวิญญาณังอติตังชิวหาสัมผัสโสอติโตยามปิตังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปจติเวทยิตัง ทุกขังวาทุกขังวาทุกขามาทุกขังวาตามปิอติตังเกนะอติตังอติตังลาคะกินาโทสกินาโมหกินาอติตัง ชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิ อธิตันเทวทามีกายโยอติโตโพตตภาอติตากายวิญญาณังอติตังกายสัมผัสโสอติโตยามวิทังกายสัมผัสสปัจจยาปัจติเวทยิตังทุขังวาทุขังวาทุขามาทุขังวาตามปิอติตังเคนะอติตังอติตังลาคะกินาโทสกินาโมหกินาอติตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิอติตันเทวทามีมโนอติโตธัมมาอติตามโนวิญญาณังอติตังมโนสัมผัสโสอติโตยามปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปัจติเวทยิตังทุขังวาทุขังวาทุขะ มาทุขังวาตามปิอติตังแกนะอติตังอติตังลาคะกินาโทสกินาโมหกินาอติตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัส เสหิอุปายาเสหิอติตันเทวทามิเอวังปะสังวิกเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินตาติรูเปสุปินิพินตาติจักขุวิญญาเนปินิพิน ทาเจทาติจักขุสัมผัสเสปินิพินทาติยามปิทังจักโขสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังทุขังวาทุขังวาทุขามาทุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทาติสเทสุปินิพินทาติโสตวิญญาเนปินิพินทาติโสตสัมผัสเสปินิพินทาติยามปิทัง โสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังทุขังวาทุขังวาทุขามาทุขังวาตัสมิงปินิพินทาติคณสมิงปินิพินทาติขันเทสุปินิพินทาติคณวิญญาเนปิ นิพินทติคณสัมผัสเสปินิพินทาติยามปิทังคานสัมผัสสปัจจยอุปชติเวทยิตังทุขังวาทุขังวาทุขามาทุขังวาตัสมิงปินิพินทาติชิวหายปินิพินทาติละเสตุปินิพินทาติชิวหาวิญญาเนปินิพินทาติชิวหาสัมผัส เสปินิพินทาติยามปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยอุปชติเวทยิตังทุขังวาทุขังวาอทุขามาทุขังวาตัสมิงปินิพินทาติกายสมิง ปินิพินทาติเทโพตัทัมเพสุปินิพินทาติกายวิญญาเนปินิพินทาติกายกายสัมผัสเสปินิพินทาติยามปิทังกายสัมผัสสปัจจยอุปชติ เวทยิทังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขามาทุกขังวาตัตมิงปีนิเพนธาติมนัสมิงปีนิเพนธาติธัมเมสุปีนิเพนธาติมโนวิญญาเนปีนิเพนธาติมโนสัมผัสเตปีนิเพนธาติยามปิทังมโนสัมผัสสัพพทยาอุปจติเวทยิทังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขารามทุกขังวาตัตมิงปีนิเพนธาตินิเพนทังวิราชติวิราคาวิโมจติวิมุตตสมิง วิมุตตมีติยนังโหติขีนาชาติวุสิตังพามจริยังกตังกรณิยังนาปรังอทันตา ยติปชานาติติอิตมโวจะ ภควาตันตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอิพินันทุงอิมันมิจาปนะโวยานันตกนันตมิงปัญญมเนตตาภิกขุสหัสสะตะอนุปทา จะอเส อะสะเวหิจิตานิวิมุตติงสุติ อนัตตลักขณสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสังวิหารติอิสิปตเนมิกทายเยตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันมาเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสะนยิทังรูปังอภาทายสังวัตเตยระเพทะจรูเปเอวเมรูปังโหตุเอวเมรูปังมาอโหสิติยตมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาตตมารูปังอภาทายะ สังวัตตินะจาราปติรูปังเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานยิทังเวทนาอภาทายสังวัตเตยระเพทะจาเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยตมาจโคเว ภิกขเวเวทนาอนัตตาตตมาเวทนาอภาทายสังวัตตินะ จาราปติเวทนายะเอวังเมเวทนาหุนตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานยิทัง สัญญาอภาทายสังวัตเตยระเพทะจาสัญญายะเอวังเมสัญญาหุนตุเอวังเมสัญญามาโหสิติตัตมาจโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตตมาสัญญาอภาทายะ สังวัตตินะจาราปติสัญญายะเอวังเมสัญญาหุนตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสังสุนยิทังสังขาราอภาทายสังวัตเตยุงระเพทะจะสังขาเลโสเอวังเมสังขาราหุนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยตมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตตมาสังขาราอภาทายสังวัตตินะจาราปติสังขาเลโสเอวังเมสังขาราหุนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสัง ตะนยิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยระเพทะจวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติสัจมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตตมาวิญญาณังอภาทายสังวัตตินะจารปติวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกิมัญญถะภิกขเวรูปังนิจจาวาอนิจจาวติอนิจจังบันเตยัมปนานิจังทุกขังวตังทุกขังวติทุกขังบันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังตมุนปาติตงเอตังมามาเอโสหามาสเมงเอโสเมอันตาติโนเหตัง ภันเตตังกินมัญญาตาภิกขเวเวทนานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจัง จาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวติทุกขังปัมเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปาติตงเอตังมามาเอโสหามัตเมเอโสเมอันตาติโนเหตังภันเตตังกินมัญญาตาภิกขเวสัญญานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังทุกขัง วาติทุกขังปัมเตยัมปนาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปาติตงเอตังมะมะเอโสหามัตเมเอโสเมอันตาติโนเหตังภันเตตังกินมัญญาตาภิกขเวสังขารานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขัง ภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปาติตุงเอตังมะมะเอโสหามัตเมเอโสเมอันตาติโนเหตังภันเตตังกินมัญญาตาภิกขเววิญญาณัง นิจจังวาอนิจจาวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปาติตงเอตังมะมะเอโสหามัตเมเอโสเมอันตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหาภิกขเวยังกิจิรูปังอติตานาคตาปัจจุปันนัน อัญญตันวาปหิตวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณี ตังวายันตุเรสันติเกวาสพังรูปังเนตังมะมาเนโสหามาสมิงนเมโสอันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายาทันทัพพังเอยากจิเวทนา อติตานาคตาปัจจุปันนันนันทัตตันวาปหิตวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณี ตาวายาทูเลสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมาเนโสหามาสมิงนเมโสอันตาติเอเมเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายทันตพังยากเจสัญญาอติตานาคตาปัจจุปันนันนันยตันวาปหิตวา โอลาลิกาวาสุโขมวาหีนาวาปณีตาวายาทุ ทูเรสันติเกวาสภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามาสมิงนะเมโสอันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายะ ทันทัพพังเยกเจสังขาราอติตานาคตาปัจจุปันนันนันยตันวาปหิตวา โอลาลิกาวาสุโขมวาหีนาวาปณี ตาวาเยตุเรสันติเกวาสเพสังขาราเนตังมะมาเนโสหามาสมิง นะเมโสอันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายะ ทันทัพพังยังกิเจวิญญาณังอติตานาคตาปัจจุปันนันนันยตันวาปหิตวาโอลาลิกังวาสุโขมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสภาวิญญาณังเนตังมะมาเนโสหามาสมิงนะเมโสอันตาติเอวเมตัง ยถาภูตังสัมมันปัญญาจทันทัพพังเอวังปะสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโก รูปัสมิงปีนิเพนตติเวทนายปีนิเพนตติสัญญายปีนิเพนตติสังขาเรสุปีนิเพนตติวิญญาณสมิงปีนิเพนตติ นิพพินทังวิราชติวิราคาวิโมจติวิโมตตมิงวิโมตตมิติญาณังโหติขีนาชาติพุทธิทังพมจารายังกันนังการณิยังนาปรังอันทันตายติปชานาติติอิธรรมโวจาภควะอันธมนาปัญญวคียาภิโกภควโตภาสิตังอภินันตุงอิมันเมจาปนาเวยรณกลตมิงปัญญามาเนปัญญวคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอสเวหิจิตานิ วิมุญจิงสูติ